หลุดมาก่อน สื่อฝรั่งเศสตี ตะวันฉายต้องป้องแชมป์ ONE มวยไทยกับคู่ชกรายนี้ กลายเป็นข่าวใหญ่เมื่ออีพาคาสื่อแดนน้ำหอมออกมาตีข่าวว่าบัมปาราคูยาเตนักชกชาวฝรั่งเศสจะได้สิทธิ์ท้าชิงเข็มขัดแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทในไฟต์ต่อไปทันที โดยรายงานเผยว่านักมวยไทยชาวฝรั่งเศสวัย ยี่สิบเก้า ปีที่ปัจจุบันรั้งรองอันดับสองในรุ่นเฟเธอร์เวทจะได้สิทธิ์ชิงแชมป์โลกกับตะวันฉายพีเคแสนชัยเจ้าของตำแหน่งแชมป์ชาวไทยคนปัจจุบันพร้อมกันนี้สื่อเจ้าเดิมยังได้เผยว่ากำหนดการไฟต์ดังกล่าวจะเกิดขึ้นในศึก ONE Fight Night สามสิบเอ็ด ที่สังเวียนมวยลุมพินี รามอินทรา วันเสาร์ที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างไรก็ตามทาง ONE ฝ่ายจัดการแข่งขันยังไม่มีการออกมายืนยันถึงเรื่องดังกล่าวแต่อย่างใดรวมถึงยังไม่มีการประกบคู่มวยในศึก ONE Fight Night สามสิบเอ็ด ออกมาอย่างเป็นทางการสำหรับสายดาราตะวันฉายพีเคแสนชัยยอดมวยไทยวัย ยี่สิบห้า ปีแม้จะพลาดคว้าแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทเฉพาะกาลหลังแพ้ให้กับมาซาอากิโนอิรินักคิกบ็อกซิ่งชาวญี่ปุ่นแต่ปัจจุบันยังครองแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท